โย่ มาพบกับสบายๆสไตล์ภานุพงศ์อีกแล้ว วันนี้เราก็จะพาไปกินข้าว เขาเรียกว่าสถานที่ก็ไม่ได้ว่าเปิดใหม่ แต่ว่าเขาปรับแต่งและจัดปรุงใหม่ เป็นน้ำมรกตเลยที่เที่ยวที่พักผ่อนที่กินข้าวสำหรับในช่วงของโควิดแบบนี้เราก็อาจจะเครียดอะไรหลาย ๆ อย่าง วันนี้ภานุพงศ์จะพาไป เขาเรียกว่าคลายเครียดนะคลายเครียดพาลูกๆไปคลายเครียดอยู่แต่บ้านกักตัวอยู่แต่บ้านไม่ได้ออกไปไหนนะครับ ก็วันนี้ไปหาอะไร ทานนอกบ้านบ้างนะครับ ก็เป็นอีกสถานที่นะครับที่น่ามา เดี๋ยวภานุพงศ์ไปดู เส้นทางนะครับจากอำเภอสมเด็จนะครับ ก็ ไปเส้นทางของ เทือกเขานะครับภูพาน จากอำเภอสมเด็จไปประมาณสัก5-6 กิโลนะครับ เราก็จะเห็น สถานที่กินข้าวนะครับ ก่อนขึ้นภูเขาเขาภูพานนะของสกลนคร เดี๋ยวไปพบกันที่หน้าร้านกัน หอมก็มา
หน้ายักษ์นะ
นี่จะเป็นโซนของ นี่เราก็เข้ามาในโซนของด้านใน เดี๋ยวเข้ามาดูกันว่าโซนเนี้ยมันมีอะไรบ้าง แต่ที่รู้ตอนนี้เราเห็นเต็นท์หลายๆเต็นท์ใครที่ชอบบรรยากาศ จะมาแบบ ความหนาวภาพกับแสงดวงจันทร์ โอเค เราขออนุญาตเปิดแมสละ เพราะว่าจะได้ดูอันหน้าตาหล่อเหลาของภานุพงษ์เนาะ เดี๋ยวเรามาโซนนี้ โซนนี้จะเป็นโซนที่เขาจะทำเต็นท์ไว้นะครับจัดทำเต็นท์ไว้มา นะครับ ว่า ภูพานนอนเต็นท์นี่เป็นไง เราก็ จะมีเต็นท์1 2 3 4ให้เลือกมากมายเลยครับ ตรงนี้ก็จะเป็นลูกเห็ดได้นะใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมลูกเห็ดนะ อันนี้ใครคิดว่าลูกเห็ด ผมว่าน่าจะเป็นลูกเห็ดอะ นี่ก็จะเป็นเต็นท์อันสวยงาม เห็นไหมครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูโซนต่อไปกัน โอ้โหนะครับโซนนี้เห็นไหมเราก็จะใครที่มีเพื่อนฝูงหรือว่าชอบแบบบรรยากาศปิ้งย่างนะ ก็เชิญที่นี่ได้เลยนะครับ ภูพานเมาน์เทน เราก็มาถึงในโซนของกาแฟอย่างที่ผมเกริ่นไปเมื่อกี้เรา นอกร้านตอนนี้ภานุพงศ์พามาด้านในร้านก็จะเป็น ไปกัน โอ้ ก็จะเป็นสไตล์ เรียกว่าวินเทจ สวยงามนะครับในการแต่งภาพ มีที่ให้ถ่ายรูปมากมายเลยอ่ะ น่าตื่นเต้น โอ้ ดูข้างหน้าสิทุกคน ดูข้างล่างสิทุกคน มีที่ให้เราถ่ายรูปเยอะแยะเลย ช่วงโควิดแบบนี้เราก็ต้องหาที่พักผ่อนหย่อนใจเป็นธรรมดานะ อันนี้แค่โซนกาแฟนะครับโซนด้านนอกที่ไว้เราไว้ถ่าย รอบๆทาน นี่ก็จะมี ถ่ายรูป ก็เว้นระยะห่าง นะครับ อันนี้ก็จะเป็นร้านกาแฟนะเวลาเรามาถ่ายรูปเสร็จแล้วก็เดินมา โอ้การ แต่งร้านเป็นสไตล์วินเทจนะครับท่านผู้ชม สวยมากเลยอ่ะ สวยมากครับ ต้นหอม ที่นี่ที่ไหนเอ่ยอันนี้ก็จะเป็น ต้นหอมสบายๆสไตล์ภานุพงศ์อีกคนหนึ่งนะฮะเป็นผู้ช่วยตั้งแต่ EP ที่2ที่3มาแล้วก็จะเห็นน้องเขาไป นั้นวันนี้ ช่วยโชว์การแนะนำสถานที่ให้หน่อยเร็วเดินเลย นี่แล้วเราก็มาเข้ามาอีกโซนหนึ่งนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นโซนแบบ นั่งชมดาวเลยอ่ะ อีกัวน่าไม่ใช่อีน่ากลัวเฮ้ยไม่ใช่อันนี้อีกัวน่าถูกแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นอีกัวน่ายักษ์นะท่านผู้ชม เป็นไงเล่าสถานที่จัดแต่งได้สวยงามมากเลยฮะ จ้าเอ๋นะฮะเดี๋ยวน้องเราจะพาเดินชมนะฮะ มีหลายโซนมากเลยครับ เห็นไหมนะครับ ทุกคน ดูโซนนี้ ตื้อน้องต้นหอม แนะนำหน่อยได้ไหม เดี๋ยวให้น้องต้นหอมแนะนำนะ
นั่งกินนั่ง มีสับปะรด ก็จะเป็นเต็นท์
เอาเราตามน้องกันไปนะครับเดินชมไปเรื่อยๆถ้าไม่ได้ยินเสียงภานุพงษ์ก็เป็นน้องเขาแนะนำนะนี่จะเป็นโซนดูดาวหรือว่านั่งชิวๆแบบชั้น2นะสูงนะที่เนี้ย นะครับ ก็ลองดูขนาด เขาเรียก ขนาดของ ถนนกับขนาดที่เรา นะครับ อยู่ด้านบน มันก็จะเป็นประมาณนี้นะท่านผู้ชม อย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ภานุพงษ์ด้วย แล้วรอดูว่าภานุพงษ์จะพาไปเที่ยวที่ไหน ตุ๊ดตัดตุ๊ดตัด เราก็มาดูบรรยากาศรอบๆนี่เห็นไหม ก็อันนี้แค่โซนเดียวนะฮะผมยังไม่ได้พาไปด้านโซนฝั่งนู้นเลย นี่เป็นโซนเดียวเพราะว่ากลางคืนจะสวยงามมากเลย นะครับจากคนที่ผมถามสอบถามมานะครับ ก็สวยงามมากเลย นะครับแต่ที่น่ากลัวที่สุดครับนะครับที่น่ากลัวที่สุดคือไอ้ตัวนี้นะครับตาแนว น่ากลัวมากเลย มาต้นหอม พาสำรวจเลยฮะ อันนี้จะเป็นโซนของลอคิโจ หรือโซนของแคนะ บรรยากาศก็ นี่ น้ำก็จะเป็นสีเขียวๆแบบนี้แหละครับ นั่นปู